บรรยากาศสวยๆที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม ช่วงเช้านะครับขณะนี้แอดมินก็มาอยู่ที่ปราสาทภูมิโปนเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม ก็จะเข้ามาขอตัวเลขให้ท่านผู้ชมนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ ติดตามแอดมินไปนะครับเพื่อไปขอตัวเลข ให้ทาง เอฟ ซี ของเรานะท่านผู้ชมแฟนช่องของเราทางช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาอยู่ที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงานะท่านผู้ชมเนาะ เพราะวันนี้คนก็ทำงานกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็เพิ่งมาถึงนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ลืมเอาแป้งเอาอะไรมานะท่านผู้ชม ธูปก็มาจุดที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ ก็ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้มาทำข่าวที่นี่นะท่านผู้ชม แต่ไม่รู้คิดยังไงนะท่านผู้ชมเนาะก็เลยเดินทางมาถึงที่นี่จนได้นะท่านผู้ชมเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าคิดถึงแม่ตะเคียนทองที่อยู่ที่นี่หรือแม่ดลจิตดลใจให้มาที่นี่ ก็เป็นไปได้นะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เรามาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนทองกันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทอง วันนี้ลูกก็เดินทางมาเนาะ ก็มาขอโชคขอลาภกับแม่นะครับ ก็ดลจิตดลใจให้มองเห็นตัวเลข ให้แฟนช่องคนส่องเลขเขาได้เห็นตัวเลขกันชัดเจนนะแม่นะขอสองตัวตรงๆนะแม่เนาะคลิปนี้ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ก็ขอให้แม่เขียนให้ชัดเจนเลยนะแม่นะเอาให้ชัดๆเลยนะแม่เนาะ เอาให้คลิปนั้นโด่งดังไปเลยนะแม่นะ ให้คนเข้ามาดูเขาตกตื่นตะลึงไปเลยนะแม่เนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนนะผู้ชมเนาะ ขอสองตัวนะแม่เนาะ ตัวไหนที่ไม่ออกแม่ไม่ต้องปรากฏขึ้นมานะแม่นะ เอาตัวที่ออกนะครับ ตัวไหนไม่ออกไม่ต้องปรากฏให้เห็นนะแม่นะ ขอให้เห็นตัวที่ออก เอาตัวที่ออกนะแม่นะสองตัวตรงๆเลย วันนี้อากาศก็มืดครึ้มนะท่านผู้ชม บางทีก็เหมือนฝนจะมา บางทีก็เหมือนหนาวจะมานะท่านผู้ชม ขอชัดเจนนะแม่นะ สองตัวตรงๆนะแม่นะ ชัดเจน ขอแบบชัดเจนนะแม่นะ ตัวอื่นไม่ออกไม่ต้องขึ้นมานะแม่นะ เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกล่างคลิปด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวให้แม่ตะเคียนทองเขียนให้ก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ แม่จ๋าเขียนให้ชัดเจนด้วยนะแม่เนาะ แฟนช่องจะได้เห็น เอาชัดๆเลยนะแม่นะ เอาให้คลิปลูกโด่งดังเลย เดี๋ยวค่อยมาดูตัวเลขกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆแม่ตะเคียนทองกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวรอให้แม่เขาเขียนให้ก่อนนะท่านผู้ชม นี่คือ ต้นตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะที่อยู่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศรอบๆนะท่านผู้ชมเนาะที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม เป็นอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้ามาดูตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นสระบัวนะท่านผู้ชม แต่สระบัวตรงนี้รู้สึกใบจะเหี่ยวเฉาไปแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขนะ ท่านผู้ชมตอนนี้เนาะ สงสัยแม่ท่านเขียนให้แล้วและท่านผู้ชม ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมปลายมือแอดมินนะครับท่านผู้ชมเนาะ มือแอดมินก็โดนแป้งนะท่านผู้ชม เห็นชัดไหมท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดมินมองด้วยตาเปล่าก่อนนะท่านผู้ชม เห็นเลขตัวไหนแล้วแอดมินจะบอก ตรงปลายมือนะท่านผู้ชม ขอชัดๆนะแม่นะ ให้คนมองเห็นกันชัดๆเลยนะแม่ ตัวเลขซ้อนๆกันอยู่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวน่าจะแอดมินรูปอีกรอบนึงดีกว่า เพราะแอดมินมองเห็นตัวเลขซ้อนกันอยู่นะท่านผู้ชมเราจะบอกผิดพลาดไปเนาะใจเย็นๆนะท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทอง ขอให้มองเห็นชัดเจนนะนะแม่นะ ให้ลูกเป็นสะพานบุญบอกแฟนช่องถูกด้วยนะแม่เนาะ มองไปเห็นเลขเจ็ดนะท่านผู้ชม เลขเจ็ดชัดเจนนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ เลขเจ็ดชัดเจน เอาตัวที่ชัดนะท่านผู้ชม ตรงนี้เนาะ อยู่ติดกันเลยนะท่านผู้ชม เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะผู้ชมเนาะอยู่ปลายมือของแอดมินนะผู้ชม เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะผู้ชมเนาะ เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะผู้ชมหนึ่งคู่ชุดสวยๆนะผู้ชม เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนส่องเลขนะครับสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย